สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เป็นยังไงครับพี่น้อง นี่ก็ ผมก็ว่าสิมาเบิ่งมาไล่หละเนาะที่ว่าอีหลาได้หลายหลายมือเปิดวงอ่ะก็เลยอยากสิมาเบิ่งว่าทั้งหมดนี่มันมีมาจากไสแหน่ก็ของไผแหน่จั่งซี้เนาะผมอ่าผมก็เลยอยากสิมาเบิ่งรายชื่อแต่ละคนแต่ละคนว่ามันมาจากไสแหน่ เอฟ ซี สิว่าจั่งใดครับพี่น้อง นี่เด้อผมก็มีรายชื่ออยู่หลายๆชื่อล่ะที่มีเบิ่งในเอ่อของอีหลาเนาะพี่น้องเนาะเบ้ยอีหลาก็โพสต์ลงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณพี่น้องแล้วก็ขอบคุณบอโจขอบคุณเอ่อซอนุชที่ได้ให้โอกาสนะขอบคุณเอ่อความนาดนำกับอีหลาก็ขอบคุณหลายคนครับพี่น้อง ก็เลยสิมาเบิ่งว่าเออมาไล่ที่อีหลาได้เนี่ยมันมีมาจากไสแหน่ครับพี่น้อง อันแรกเลยก็มาจากไผพัดพี่น้อง อันแรกเลยก็มาจาก เอฟ ซี พลังเงียบครับพี่น้องเนาะอ่าจากที่ว่าว่าง่ายๆ เอฟ ซี พลังเงียบก็คือจากของพอการใช้ที่ไลฟ์สดน่ะเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละครับและอันที่สองก็คือมาจากไอ้บ้านฮักอุ๋งอิงอ้อๆนั่นล่ะครับพี่น้อง อันนี้นี่เด้อครับพี่น้องนี่ แล้วก็ต่อมาก็บ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิงนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนี่ผมก็สิอยู่นำในกลุ่มบ้านฮักฟ้าใสนะผมก็สิอยู่นำนี่ก็เลยนี่แหละครับ ผมก็ซอยไปแหน่อยู่หน่อยนึงก็บ่หลายเนาะรวมๆกันแล้วมันก็สิเป็นหลายจังซี่นะครับพี่น้องแล้วก็มีมาลัยทิพย์จากเบาโทนสิเนาะมาลัยทิพย์จากเบาโทนนี่ก็มาอีกอันนึงจังซี่ครับพี่น้องแล้วก็มาลัยจากอย่างเนาะเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องอันนี้กับมาไล่จากบาวโทนเสร็จแล้วก็มาไล่จะร่วมจากช่องเฟซของพ่อพ่อแม่อุ๋งอิงนี่แหละครับพี่น้องอ่าจากช่องเฟซอีกช่องนึงเนาะอ่าช่องไอ้เพจเพจอะเพจของอันนั้นแหละครับพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงอ่าของแม่เพิ่นนี่ครับพี่น้องของแม่เพิ่นแล้วก็ของคุณเอ็มเนาะจากกังน้ำคลินิกสินะครับพี่น้องเนาะอันนี้อีกอันนึงแล้วต่อมาก็มีของไอ้เนี่ยแม่สุภาพรนี่ครับพี่น้องแม่นบอของแม่สุภาพรเนี่ยนี่นะครับพี่น้องเนี่ยเบิ้งนี่อะไรเบิ้งนี่อะไรครับพี่น้องนี่นะครับแล้วก็แม่ไอ้แม่ไอ้เนี่ยก็อ๋อบันพ่อฮักเนี่ยอันนี้ก็พ่อฮักว่าสุรินทร์ครับพี่น้องพ่อฮักสุรินทร์แล้วก็พ่อท็อปอ่าของพ่อท็อปอีกนี่นะพ่อท็อปนี่เห็นให้อีหลาอยู่เรื่อยครับพี่น้องพ่อท็อปกับไผไลฟ์สดกับไปทักทายอยู่เรื่อยครับพี่น้องนะพ่อท็อปชอบไปเขาไลฟ์สดอยู่เรื่อยจังใดก็เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิไปไลฟ์สดอยู่ วงสาวน้อยหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องไปเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องตอนเย็นๆเดี๋ยวผมจะไปไล่อยู่ ไล่ให้เบิ่งอยู่ว่าแต่แล้ว จักสิเป็นจังไดจักสิเน็ตจะเป็นจังไดบ่ฮู้ <laughs> ถ้าเบิ่งว่ามันสิไหลหลายได้บ่ครับพี่น้องแต่ก็ต้องติดตามไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็อีจาก แม่ฮักไอ้อหย่างแม่เรนูสิเนาะแล้วก็ไอ้ พอธนวุฒิสิเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ไอ้ พอพุทธะจังซี่โอ้พอพุทธะนั่นก็แปลกนะครับชื่อแปลก แล้วพอเกษมสิเนาะครับพี่น้องเนาะ ไอ้เนี่ยพอสมบูรณ์ก่อนครับพี่น้องพอ ก็คือมีอันนี้นะครับพี่น้องพอ อันนี้ละสมบูรณ์เนาะแม่นบอกครับพี่น้อง พอสุ สุภกร ซื้อแปลกเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง <laughs> นี่โอ้ยมันยังเป็นอีหละเนาะครับพี่น้องมีมีแต่คนหักคนแพงมีแต่คน อยากให้ผมก็งงคือกันแหละครับนี่แหละครับคือ คือ ออกง่ายๆอีหลาเฮาเนี่ยเป็นคนที่เป็นหน้าหัก หน้าเอ็นดูไผเห็นแล้วก็ มีแต่หักนี่นี่อีกคนนี่คันหนึ่งครับพี่น้องลุงปิยะนี่ก็คือเป็นเอ่อเป็นพี่ชายของ ไอ้เซียนนท์แม่นบ่ครับพี่น้องลุงปิยะนะครับพี่น้อง แล้วก็พ่อยุทธนะครับพี่น้องแล้วก็ เอ่อ สารสักแก้ว โอ้สารสักแก้วมีมานำสิครับพ่อยุทธสารสักแก้วอ๋อพ่อยุทธสารสักแก้วครับพี่น้องแล้วก็แม่กาโม อ่าแม่กาโมนี่แหละครับพี่น้อง เป็น มันหลายครับพี่น้องแต่ละคนให้เนี่ยโอ้ยมันคักแล้วก็ แม่แม่แพรพันธุ์นะครับพี่น้องก็ให้หลามานำนี่ก็พอฮักโคราช แม่แม่นิดเยอรมันสิให้มาหลายคักครับพี่น้องเลยแต่ละมองแต่ละมองเลยก็แม่ฮักดังแดนเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยแล้วก็ช่อง เอ่อช้างไอ้นี่เนี่ยช้างไลท์ไลท์ช้างไลท์บ่แน่ใจว่าคือหยังนะพ่อตัน อ๋อพ่อต้นพ่อต้นข้าวอ๋อ พ่อผมอ่านเป็นพ่อตัน <laughs> บ้านโฮมฮักน้องอีหลาเออน้องอุ๋งอิงล่ะครับพี่น้องแล้วก็แม่อมรรัตน์นี่นี่ โอ้หลายครับพี่น้องเอ้ยแล้วก็ศรีสะเกษสร้างบ้านอันนี้ก็เห็นให้อยู่เรื่อยครับพี่น้องนี่ศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยสองหมื่นนะครับนี่นะศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ย แล้วก็อีกอันนึงช่องมังกรอีสานอันนี้ก็ ผมก็เคยไปดูเบิ่งดูลูกครับพี่น้องครับแม่รัศมี เออ นี่แหละครับพี่น้องมังกรอีสานนะผมไปเบิ่งดูเดียวผมก็ชอบเล่าเว่านะเล่าเว่าแบบแบบ ธรรมชาติดีแต่ผมเนี่ยสิเว่าบ่เก่งหรอกผมก็มั่วๆแล้วครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็แม่ฮักโตเกียวเนาะครับแม่ แม่รุจะ รุจภาแปลกรุจาภารุจาภาแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็ แม่โซพินนำนี่พ่อพี่น้องนี่แม่หยังนี่แม่ลินดาแม่ลินดา นี่นะครับพี่น้องก็คือนี่นะเบิ่งเบิ่งแต่พวกมาไล่หลานนะครับพี่น้องโอ้ยแล้วก็เห็นหลายครับพี่น้องพอนิวัฒน์นั่นแหละ แล้วก็ พอนิวัฒน์แล้วก็เอ มุงกีบแม่แอนนะครับพี่น้องในกับมุงกีบแม่แอนแล้วก็พ่อบุญเชิด แม่สำเภา แล้วก็แม่สุ นิสาแม่สวัย นี่แหละครับพี่น้องหลายครับว่าหลายว่าเบิ่งเบิ่งนี่นะครับพี่น้องเบิ่งมันหลายแห้งหลายก็ ว่าแต่มันก็บอกกับบ่แบบบางส่วนนะครับพี่น้องเบิ่งเอาง่ายๆอ่ะทั้งหมดมันโอ้ หลายครับพี่น้องนี่แหละคือมาจากไสครับมาจากความฮักความแพงของอีหล่าที่ เอฟ ซี ทุกคนฮักอีหล่าถึงหูว่าอีหล่ามีอีหล่าได้แต่ก็คนก็อยากให้เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะหยังครับเพราะความฮักความน่ารักของอีหล่าครับพี่น้องคือไปมื้อนี้ไปรายการเอ่อ หมอลำไอดอลไอหมอลำไอดอลนะครับพี่น้องไปมื้อนี้ก็โอ้ยอีหล่าก็น่าฮักน่าเอ็นดูเนาะครับพี่น้องก็บินตั้งแต่เช้าครับมื้อนี้บินตั้งแต่เช้าเข้ากรุงเทพ แล้วก็บ่แน่ใจว่าอีหล่าสิเข้าไป นวนครนำพอบ่อันนี้บ่ทันฮู้นะครับพี่น้องจังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามไปเบิ่งคลิปก็เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อจังใดก็ ผมบอกบ่หมดเด้อครับพี่น้องมันหลายแห้งจังใดก็ขอติดตามกดไลค์กดแชร์กด ช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล ให้เบิ่งแน่เด้อครับพี่น้องติดตามแน่แล้วมื้ออื่นครับผมสิไปเบิ่ง มื้ออื่นสิไปไลฟ์สดให้เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋งสวัสดีครับ